ทองขาว Good morning ทุครับแม่หรือยัง ทุครับแม่หรือยัง ไหนทุครับสิ ทุครับแม่ สร้อยทองอยู่ไหนลูก สร้อยทอง สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ 7 โมง 40 กว่านาทีแล้ว วันนี้ลูกก็ออกมาแต่เช้า วันนี้จะระดมพล นั่นค่ะ จะย้ายกล้วยส้มต้นนั้นค่ะ น้องจีนเอามาให้สองสามต้นนะ ต้นนั้นตายไปแล้วมั้ง แล้วต้นนั้นอีกต้น อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ทางโน้น วันนี้จะระดมพลลูกหลาน ย้ายต้นกล้วยแล้วก็อะไรนะ รดน้ำค่ะ เปิดสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ <laughs> ตกแต่งสวนนิดหน่อย <laughs> วันนี้ก็เริ่มออกกำลังกายข้างนอก ตอนเช้าๆ ค่ะ ก็ทำเท่าที่ทำได้ สมัยก่อนนะเพื่อนๆ สมัยก่อนที่ยังทำได้อะ ทำชุดใหญ่เลยค่ะ ยิ่งอยู่เมืองนอกค่ะ บางทีเลิกงานแล้วก็เหนื่อยก็ง่วง แต่ก็ยังฝืนทำ เพราะว่ามันยืนแล้วก็ทำอาหาร ถ้าเราออกกำลังกายนิดหน่อย แล้วก็จิบน้ำชาอุ่นๆ แล้วก็นอน จะได้คลายเส้น คลายกล้ามเนื้อ ตื่นมาก็ต้องทำ กลางวันเลิกงานแล้ว เปิด 11 โมงค่ะ แล้วก็ปิดบ่ายโมง แล้วก็เปิดอีกที 5 โมงเย็น ถึง 4 ทุ่ม <laughs> ต้องเปิดเป็นเวลา ที่โน่นเขาทำกันแบบนั้น มารับแสง มารับอากาศอุ่นๆ อากาศสดชื่นค่ะ วันนี้จะตัดต้นมะละกอด้วยนะ ตัดแล้วให้เขาแตกใหม่ โคมยุงนี่มันปิดเองกะลูก ออโตเมติกกะ อัตโนมัติกะ ไฟน่ะ ปิดเองกะ ดอกผักกู่หญ้าเจ้า แล้วก็พวงชมพูนู่นอยู่บนปู้น พวงชมพูอยู่บนต้นสาระเนาะ เฮ้ย สดชื่น ชีวิตได้แค่นี้ก็ โอ้ บุญก็โล่งหัว แต่ก่อนข้าเจ้าเขาอยู่หน้าวัดกองทราย ก็ป้ออุ๊ยเปิ้นก็มีตี้ไว้หื้อ ข้างกองวัดกองทรายตังเหนือตี้เปิ้นขายอันต๋ำส้ม ตี้สมศรีขายต๋ำส้ม ขายไส้อั่วหั้นก็ตี้ของเฮา ตี้ของป้ออุ๊ย แล้วก็ฝั่งตังใต้ตี้อันเปิ้นขายไข่ตี้ลุงจ๊างหั้นก็ อันนั้นแต่ก่อนสมัยก่อนนี่เป๋นชิ้นเดียวกั๋น กองวัดตังเหนือตังใต้ฮะ เป๋นผืนเดียวกั๋น แล้วก็ป้อหม่อนนี่เปิ้นท้าวก้อนน่ะ ท้าวก้อนแก้วสิทธิมงคลนะเจ้า เปิ้นถวายทำกองเข้าวัดเจ้า แต่ก่อนกองเข้าวัดมีแต่ก้าตังเหนือเจ้า แล้วมะลูนนี่อันท้าวก้อนแก้วกับเจ้าแม่คำแพ กับประชาชนหมู่บ้านกองทรายนะเจ้า จ้วยกั๋นบูรณะวัดขึ้นมาแหมใหม่ ทรุดโทรม เปิ้นประวัติเปิ้นเล่าไว้ฮะ เปิ้นเขียนไว้ตี้หน้าโบสถ์ฮะเจ้า ท่านมาก็ว่าใผวะเนี่ยเจ้า องค์ไหนเนี่ย เปิ้นไปสืบตี้พุทธสถานนะเจ้า แล้วก็เปิ้นก็ถวายตางหื้อเข้าวัด สมัยก่อนแต๊ๆ เป๋นผืนเดียวกั๋นเจ้า ผืนเดียวตึงตี้เฮาอยู่ตี้หน้าวัดฝั่งดอนจืน สมัยก่อนยังบ่มีถนนสายละปูนเตื้อนะ เป๋นตี้ของป้ออุ๊ย ป้อหม่อน หม่อนเหมาะหม่อน <laughs> เปิ้นก็ถนนตัดผ่าน ก็เป๋นตังตะวันตกตะวันออกเนาะ แล้วก็มาแป๋งกองเข้าวัดแหม ก็แต่ก่อนกองตังเหนือหั้นมัน น้ำมันนัก มันใสเนาะ มีต้นฉำฉา น้าข้าเจ้าก็ครอบครัวของอาก็เปิ้นก็เกยอยู่หั้น แล้วต่อมาก็ย้ายมาอยู่ฝั่งตังวันออก ฝั่งตังดอนจืน แล้วก็ปี้สาวคนเก๊าข้าเจ้านะเจ้า กับอ้ายไลอะเจ้า เปิ้นก็อยู่หั้นเจ้า แป๋งบ้านอยู่หั้น ลุงทิพย์ก็เกิดบ้านหลังนั้นเจ้า ตี้เปิ้นขายต๋ำส้มเนี่ย ขายไส้อั่วกั๋นนะเจ้า แล้วก็ จากผืนเดียวมาเป๋นสามผืนเนาะ กองตังเหนือตังใต้ แล้วก็มาแป๋งฝั่งตังวัดดอนจืน โอ้ ต๋ายละ เล่าเรื่องอะหยังนี่ เล่าเรื่องถนน <laughs> ลูกมาเลยลืมเลย <laughs> เอาไว้ต่อ EP 2 กั๋นแล้วกั๋นเนาะ อ๋อ อู้เถิงว่าตี้ แต่ก่อนข้าเจ้าเขาบ่มีตี้อยู่ ป้ออุ๊ยเปิ้นก็มีลูกห้าคน ก็ต่างคนต่างขาย ขายแล้วก็มีอาคนน้อยอะเจ้า ยายผันอะเจ้า ป้อของปี้หนอม ป้อของใจทิพย์ แม่เจ้า แม่ของรองเดชนะเจ้า เปิ้นบ่ขายเจ้า เปิ้นก็อยู่กั๋นตะฮอดบ่าเดี่ยว น้องสาวอยู่หั้น ญาติสาว แล้วก็หุ้นของป้อเฮานี่ ปี้สาวไอ้ไลเปิ้นซื้อไว้เจ้า แล้วก็บ่าเดี่ยวเป๋นบ้านของลุงทิพย์อยู่หั้นนะเจ้า หน้าวัด แต่ลุงทิพย์บ่ได้อยู่ หื้อน้องอยู่ น้องคนละแม่เจ้า ลุงทิพย์อยู่แม่เฮาเนี่ยฮะ เนี่ยลุงทิพย์อยู่ตังหลายก๋ำแปงไปเนี่ยเจ้า <laughs> อันก๋ำแปงนี่นะเจ้า ก๋ำแปงกับบ้านเนี่ยนะ ทำคนละเตื้อนะ แต่อิฐ อันนี้เป๋นลูกเปิ้นมาสานต่อน้องพล ต๋อนนั้นเปิ้นก็จบมาใหม่ๆ เนาะ โบราณคดี ศิลปากร โอ้ เปิ้นก็ต๋อนนั้นไฟแรง พอเปิ้นแป๋งก๋ำแปงบ้านนะ อย่างก๋ำแปงวัด <laughs> เข้ากับตั๋วบ้านพอดี ตั๋วบ้านก็เป๋นอิฐ อิฐมอญ อิฐโช ก็หลายบาทเหมือนกั๋นเจ้า ก้าก๋ำแปงนี่ก็เสี้ยงหลายบาท <laughs> เป๋นแสนป้อบ่ฮู้ <laughs> ก็น่าบุญเฮาละ ได้อยู่นี่ ได้อยู่ตี้นี่ บุญก็ล่องหัวข้าเจ้า